สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ ไพ่พรหมญาณศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ ก็หวังว่าชาวราศีมีนนะคะ เดือนกันยายนนี้นะคะ ขอให้มีการเริ่มต้นที่ดีนะคะ วันนี้จะมาเปิดเจาะลึกการเงินนะคะ ชาวราศีมีนคือคนที่เกิดวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ หรือว่าถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ลัคนาไหนราศีไหนคุณดูอันนั้นได้นะคะ มันเป็นพลังงานจิตวิญญาณนะคะ ไพ่ก็แม่นเหมือนกันนะคะ หรือจะดูตามศาสตร์ของเราก็ได้นะคะ คือตามนี้เลย เกิดเดือนมีนาก็ราศีมีนนะคะ มาเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าการเงินในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในไพ่พรหมญาณครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยให้ชาวราศีมีน การเงินเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ
ขอให้รวยขอให้รวยทุกๆคนนะคะ <laughs> ชาวราศีมีนอ่ะมา ว้าว โอเค อือการเงินการเงินการเงินนะคะ
เรามาดูกันนะคะว่าการเงินชาวราศีมีนจะเป็นยังไง โห ไพ่สวยมากสำหรับการเงินนะคะ ไพ่วาสนานี่การเงินคุณดีมาก คุณมีโชคทางการเงินนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่จัดสรรเงินได้ดีมากนะคะ การเงินดีอ่ะ เดือนนี้มีความมั่นคงทางการเงินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะมั่นคงยังไงและอะไรยังไงนะคะ เอ๊ะยังไง เออ อะไรยังไง อ่ะ การเงินคุณนะคะในเดือนนี้เนี่ยมีความมั่นคงขึ้นนะคะ คุณจัดสรรการเงินได้ดีในเดือนนี้เลยทีเดียวนะคะ การเงินเนี่ยมันจะมาจากตรงไหน คุณต้องออกเดินทางนะคะ ลักษณะยังไง คุณจะต้องการเงิน ออกเดินทางหาลูกค้า หรือใช้การพูดการจา สื่อ สื่อการพูดการจา หรือต้องออกไปหาลูกค้า ออกไปหาเงิน นั่นแหละคุณจะนำมาซึ่งการเงินของคุณที่มั่นคงขึ้นนะคะ เอ่อ มันก็มีบ้างที่คุณรู้สึกแบบ เฮ้ย สับสนกดดันในเรื่องการเงิน เพราะรู้สึกว่าคุณอยากจะมีการ อุ๊ย ลงทุนใหม่ๆ ในเดือนกันยายนนี้ แต่คุณก็เลยรู้สึกว่ามีความกดดันว่าไอ้สิ่งที่คุณอยากลงทุนทำเนี้ย มันจะประสบความสำเร็จไหมนะคะ ดูแล้ว น่าจะเป็นการลงทุนเกี่ยวกับ เอ่ ความสวยความงาม อาหารการกิน หรือแม้แต่ เกี่ยวกับ หลักทรัพย์นะคะ ประมาณนี้นะ อะไรที่คุณสับสนอยู่ช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับการเงินเนี่ย มันจะมีประ ประมาณสองอย่างนี้ เกี่ยวกับลงทุน เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายบ้าน อะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่ะ คุณก็เลยรู้สึกกดดันสับสนว่าเฮ้ยทำดีไหม เริ่มดีไหม หรือแม้แต่ธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับสวยๆงามๆ ร้านอาหาร สื่ออะไรที่เกี่ยวกับทำให้คนอื่นเขามีความสุขเนี่ย คุณก็จะมีความสับสน แต่ถามว่าทำได้ไหม ทำได้แล้วจะประสบความสำเร็จและนำมาซึ่งความมั่นคงและการเงินของคุณนะ ในเดือนกันยายนชาวราศีมีน ถ้าคิดอะไรแบบนี้อยู่ทำได้นะคะ แต่คุณก็อย่าใจร้อนอะต้องใจเย็นๆ คิดไตร่ตรองนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพวกเอกสารหรือเกี่ยวกับสัญญาอะไรพวกนี้ต้องคอยระวังด้วยต้องดูดีๆนะคะ เพราะว่ามันก็มีความสับสน มีการชั่งใจใช้เหตุและผล เอากฎหมายเข้าสู้อะไรเงี้ย ต้องดูเกี่ยวกับ paper เกี่ยวกับกระดาษ เกี่ยวกับแบบหลักกฎหมายนิดนึงว่า เออ คุณ คุณทำแล้วจะดีไหม หรือ หรือถ้าคุณทำกับใครลงทุนกับใครต้องคุยดีๆ ให้เป็น ลายลักษณ์อักษรหรือแบ่งกันดีๆ หรือตกลงกันอะด้วยเหตุและผล และใจเย็นๆ จะดีขึ้น ถามว่าคุณมีความกดดันเครียดไหม เครียดกดดันนะคะ เพราะว่า มันต้องใช้เงินลงทุนอะ เออ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเงินคุณจะมาเรื่อยๆนะคะ มันจะมีความมั่นคงขึ้นเรื่อยๆเลยอะ ถ้าคุณได้ทำ อืม แต่ว่า ดูแล้วมันเป็นธุรกิจที่คุณไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่ แต่คุณเป็นคนเก่งอะ เอาจริงๆทำได้อยู่แล้ว แล้วมันจะนำมาซึ่งความมั่นคงทางการงานและเงินของคุณเลยนะคะ แต่คุณมีความสับสนกดดันอะ เกี่ยวกับที่บ้าน อาจจะเหมือนแบบคู่คุณ คู่คุณหรือทางบ้านเนี่ยต้องใช้เงิน หรืออาจจะไม่เห็นด้วย หรือไม่แน่ใจว่าไอ้ที่คุณอยากทำเนี่ยมันดีไหม มันจะประสบความสำเร็จไหม หรือแม้แต่ จะทำด้วยกันเนี่ย เฮ้ยมันไปจะไปรอดไหม มันจะมีกดดันแบบนั้นเข้ามา ให้คุณต้องตัดสินใจว่า เอ๊ะ ทำหรือไม่ทำ หรือทำด้วยกันดีไหม หรืออะไรยังไง ประมาณนี้มันจะมีเข้ามาในเดือนมีนาคมนี้เกี่ยวกับธุรกิจและการเงินนะคะ มันจะมีความร้อนใจนิดๆด้วยนะคะ เกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้องอาจจะแบบ เฮ้ย มันมีเรื่องร้อนใจเกี่ยวกับการเงิน ซึ่งเขาอาจจะแบบมา มาคุยหรือขอเงินหรือหยิบยืมหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการเงิน ก็แนะนำว่าถามว่าให้ได้ไหม ให้ได้แต่อย่าให้จนคุณจนคุณเดือดร้อน เพราะบางทีคุณก็กำลังตัดสินใจอยู่ชั่งใจว่าแต่ผลสรุปแล้วไอ้การตัดสินใจของคุณน่ะ หรือมีใครบางคนเจอแล้วก็ได้นะ คุณตัดสินใจแล้วว่าให้ยืมอ่ะสมมตินะคะ ให้ยืมพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนรอบตัวคุณน่ะใกล้ชิดอ่ะ ให้ยืม แต่ ให้แค่ส่วนเดียวนะ อย่าให้เยอะ เพราะว่ามันจะ นำมาซึ่งความเดือดร้อนของคุณได้ ถ้าคุณให้เขาจนแบบ ทั้งหมดในสิ่งที่เขาขอนะคะ คุณจะใจดีเกินไปในเดือนนี้ อย่าใจดีเกินไปในเดือนนี้นะคะ ให้จัดสรร แต่คุณจะจัดสรรได้อะเอาจริง เพราะว่าไพ่วาสนาและไพ่สรุปคุณดีอะเกี่ยวกับการเงิน ซึ่งมันจะมั่นคงแต่นิดเดียวเอง อย่าให้ใครยืมเงิน เยอะ ให้แค่พอคุณคิดว่าให้ได้นะคะ อย่าให้จนแบบโอ้โห สุดสุดแล้วสิ้นเดือนคุณเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ อย่าทำแบบนั้น อืม การงานก็แค่ต้องขยันนะ ขยันออกไปหาลูกค้า ขยันคุย ขยันติดต่อ ติดต่อคนใช้วาจาคุณแล้วจะดี แล้วก็การเงินจะเข้ามาหลายทางนะคะ ทั้งงานที่ประจำและงาน งานเสริม หรืองานหลายอย่างเลยอะดูแล้วการเงินเดือนมีนาคม เอ้ย เดือนกันยายนนี้ชาวราศีมีน เงินมันจะเข้ามาหลายทาง ให้คุณจะมีความมั่นคง สร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยทีเดียวนะคะ ร้อนใจเกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับว่าเอออาจจะมีการใช้จ่ายเกี่ยวกับเอ่อบ้าน อสังหาริมทรัพย์ ลูกหลาน พ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ย มันจะทำให้คุณร้อนใจเรื่องเงินได้นะคะ ก็จัดสรรดีๆ แล้วมันจะดีนะคะ แล้วอืมส่วน แก้เคล็ดในเดือนนี้นะคะ กรวดน้ำลงดินนะคะ สวดมนต์ สวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำลงดิน แล้วมันจะช่วยให้การเงินคุณโฟลว์ขึ้น อะไรที่รู้สึกอึดอัดสับสนอยู่เนี่ย มันจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะ สวดมนต์กรวดน้ำลงดิน ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับ ไฟหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง หรือแม้แต่ทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะคะ เกี่ยวกับเด็กก็ดีนะคะ แล้วก็ให้อธิษฐานกรวดน้ำลงดิน ขอให้เงินราบรื่น ขอให้เงินไม่ติดขัด ขอให้ไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน อันนั้นจะดี หรือ ง่ายๆเลยนะคะ อยู่บ้านสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำลงดิน อันนี้ก็จะช่วยให้คุณ มีบุญและบารมีมากขึ้น แล้วอะไรอะไรที่คุณคิดจะลงทุน หรืออะไรอะไรที่สับสนตัดสินใจไม่ได้อยู่ตอนนี้ มันจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนในการเงินของเดือนกันยายนนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีกับการเงินนะคะ ให้มีเงินทองไหลมาเทมาและเก็บเงินได้ดีนะคะ เงินมาแน่มั่นคงแน่ค่ะ ไพ่พระแม่ธรณีเป็นไพ่จุดจบของใบนี้เป็นไพ่สรุปนะคะว่ายังไงการเงินคุณก็เริ่มมั่นคงแล้วนะคะ และอาจจะมั่นคงอยู่แล้วก็ได้แล้วมันจะมาเรื่อยๆเลยนะคะ อ่ะแค่นี้เองนะคะ เรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ชาวราศีมีนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ